ครับวันนี้เกียรติศักดิ์ชื่นใจดี สวนมะม่วงหิมพานต์บางเลนนะครับโอ้โห นี่คือเราปลูก มานะฮะเป็นกิ่งที่ ต้นพันธุ์เปลี่ยนยอดจากประเทศกัมพูชาเอาเข้ามานะ8 เดือน เขาออกดอกนะ นี่จะให้เห็นว่า มะม่วงหิมพานต์ถ้าเราดูแลดี น้ำดีปุ๋ยดีมีการ ฉีดปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบอะไรต่างๆทุกอย่างพร้อมเสร็จแล้วก็เผอิญ เรา เนี่ยเราปลูก5 เมตร5 คูณ 5 เมตร มันก็มีช่องว่างเราก็เอามะละกอเนี่ยมาใส่ไว้นะครับมะละกอใส่ไว้เพื่อ ก็เอาเงินก่อนเพราะว่ามะม่วงหิมพานต์ที่เราปลูกไว้รุ่นแรกเรารู้แล้วว่า มันโตเร็วมากพอโตเร็วมากเนี่ยเวลาฝนตกมันใบมันหนักแล้วมีลมหน่อยมันก็ล้มหมดนะเราก็เลยต้องการคุมทรงพุ่มไว้ก่อนให้โคนมันใหญ่รากมันไปเยอะแล้วเราค่อยจะ สร้างทรงพุ่มทีหลัง อันนี้โดยธรรมชาติของมันเนี่ยไอ้กิ่งเปลี่ยนยอดเนี่ย พอถึงฤดูกาลเนี่ยมันก็จะออก ผลผลิตให้ผลผลิตโดยตามปกติใช่ไหม นี้เรามาดูช่อนี้จากยอดนี้นะหนึ่งยอดมันก็มา ปกติ M23 เนี่ยมันออกมันทุกยอดอ่ะ มาดูยอดนี้ได้ ช่อนี้1 พวง2 พวง3 พวง4 พวง5 พวง6 พวง7 พวง8 พวงนะฮะ8 พวง นี่ พวงนี้น่าจะออกก่อนเขา ก็จะ ติดเป็นลูกแล้วอันนี้ คือโดยธรรมชาติของมะม่วงหิมพานต์พวงหนึ่งเนี่ยมันจะติดเป็นลูกไม่พร้อมกันนะ จะมีใหญ่ไล่เรียงเรียงกว่ามันจะหมดที่เราเก็บได้มันก็คือประมาณ2 เดือนนะ แต่บางทีเนี่ยมันก็เกินกว่านั้น คือทั้งต้นเนี่ยมันจะไอ้ช่อออกหลังๆเนี่ยมันก็อาจจะไปแก่เก็บตุดสุดท้ายที่ปลายเดือนเมษายนสุดท้ายของการเก็บผลผลิต แต่พวกนี้มันก็เก็บได้ก่อนนะ <coughs> ตอนนี้เรามาดูเมื่อความสมบูรณ์น้ำดีดินดีปุ๋ยดีการดูแลดี นะ เราดูมันติดนี่ลูกใหญ่หนึ่ง มานี่2 3 4 5นะ แล้วที่เป็นดอกไอ้แดงๆเนี่ยลูกที่พร้อมจะเป็นลูกออกมาอีก มันน่าจะเกิน10ด้วยไอ้เนี่ย พวงนี้เกิน10แต่นี่เรานับเมื่อกี้มัน8พวงนะในช่อนี้ยอดเนี้ย8 พวงโอ้โหดังนั้นเนี่ยมาเต็มเยอะเยอะมาก แล้วจริงๆเนี่ยที่บอกว่าปุ๋ยดีน้ำดีดินดีการดูแลดี ถ้าเราทำเหมือนพืชเศรษฐกิจทั่วไปอย่างเช่นทุเรียน เอาว่าถ้าครึ่งหนึ่งการดูแลทุเรียนมาดูแลหิมพานต์ มันให้ผลผลิตเราพิสูจน์มาแล้วรุ่นแรกว่า1เมล็ดของมันก่อนที่เรากระเทาะเปลือกมันคือ80กิโล80เมล็ดต่อกิโลกรัมโอ้โหใหญ่มาก ถ้าเราปุ๋ยดูแลดีกว่าปีนี้อาจจะได้ถึง70อาจจะเป็น75ก็ได้เพราะว่า <laughs> มันได้กินปุ๋ยจากมะละกอกับ ฮอร์โมนฉีดทางใบต่างๆเนี่ยนะ อย่างนี้เรา <coughs> พวงหนึ่ง นะเป็น10ลูกเลยนะพวงเป็น10ลูก ไอยอดนี้มี8พวงอ่ะ โอ้โหถ้ามันติดหมดก็คือ80เม็ด แต่เราขอครึ่งเดียว40เม็ดถือว่าเยอะแล้วนะ40เม็ดต่อพวงต่อช่อเนี่ย ถ้าเมื่ออายุ4ปีหรือ5ปี เราทำทรงพุ่มมาให้มันได้200ยอด200ยอดเราจะได้แบบเนี้ย200พวงเพราะยอดนี้มันอาจจะเกิน200ก็ได้แต่ว่ามันติดให้ผลผลิตเรา200ช่อเนี่ย ช่อหนึ่ง40พวงไป 8,000 เมล็ดนะ หารด้วย80มันคือเท่าไหร่อ่ะ100กิโลกรัมต่อต้น ในปีที่4ที่5เราไม่ต้องเอามากเอาแค่ครึ่งเดียว50กิโลกรัมนะ เรามีปลูกไว้ 1,000 ต้นมันคือมะม่วงเท่าไหร่ครับ50ตัน ถูกไหม50ตัน ทีนี้50ตันเนี่ยเมื่อเราแปรรูปกระเทาะเปลือกเราทำเองเรากระเทาะเปลือกเองเลยเพื่อแปรรูปจำหน่าย เราใช้เม็ด เฉลี่ยที่ 3.5 กิโลกรัม เราจะได้เม็ดที่กระเทาะเปลือกแล้ว1กิโลกรัม นะ มันก็จะมี เม็ดมะม่วงที่เรากระเทาะเปลือกแล้วอยู่ สัก18ตันโดยประมาณ18ตันคือ 18,000 กิโลกรัม ถ้าเราขายส่งที่กิโล350หรือ300อ่ะตีว่า300ง่ายๆ18ตันก็ 5.4 ล้าน ต่อปี มีมะม่วงอยู่50กว่าตันเนี่ยเราก็ทยอยเดือนละ ทำเดือนละ 3-4 ตันเอง เดือนละ4ตันกระเทาะเปลือก ใช่ไหมได้เม็ดไอ้ตันก็ขาย เนี่ยทำได้นี่เราทำเองเกรดเป็นพรีเมียมเนี่ยเป็นพรีเมียม ถ้าตามภาษา มะม่วงเขาก็เป็น W180 ของเราน่าจะใหญ่กว่า <laughs> W80 เนี่ยเป็นโคตรจัมโบ้ จัมโบ้นี่มันยังไม่นั่นนะเราพบลูกที่ออกก่อนรุ่นนั้นเนี้ยใหญ่กว่านี้มาก นะ นี่ความสมบูรณ์ งั้นพืชเศรษฐกิจที่คนมองข้ามเนี่ย คนมองข้ามคนหัวเราะเยาะว่ามาปลูกในพื้นที่ลุ่มน้ำ ที่เป็นท้องนา แต่เรายกร่องสวนนะการยกร่องสวนคือการทำให้ดินเนี่ยมันระบายได้มันไม่ขังให้ต้นไม้ตายนั้นพืชทุกอย่างไม่ว่าต้นอะไรเรายกร่องสวนหมดในพื้นที่ราบลุ่ม มันก็จะได้แบบนี้เห็นไหม พืชทุกชนิด ต้องการน้ำต้องการอาหารต้องการสิ่งแวดล้อมที่ดี จริงอยู่มะม่วงหิมพานต์เนี่ยเขาบอกเทวดาเลี้ยงก็รอดไม่ต้องให้ปุ๋ยไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรจะแล้งไงก็อยู่ได้แล้งต้นไม้ตายต้นอื่นตายหมดแต่ต้นมันยังเขียวอยู่ได้ แต่ถ้ามันได้สิ่งที่สมบูรณ์ทุกอย่างปุ๋ยน้ำฮอร์โมนการดูแลที่ดี อย่างที่บอกมันให้ผลผลิตเราอย่างน่าตกใจ เยอะมากๆเยอะมากๆสมมติพวงนี้มันติดนะ เพราะเราเคยเห็นรูปถ่ายจากของในกัมพูชาที่สมบูรณ์มากๆพวงหนึ่งเนี่ยช่อหนึ่งเนี่ย พวงเนี่ย มันติด20-30 ลูกอะนะแล้วนี่เรามีตั้ง8 พวงในยอดนี้ช่อนี้ โอ้ขอพวง ขอ10 ลูกก็พอแล้วอะไรเงี้ย เห็นอยู่เนี่ยเกิน10 ลูก นับดูได้เลยเกิน10 ลูกนี่เกิน10 ลูก แล้วทำไมมันจะไม่น่าปลูกมะม่วงหิมพานต์ M23 แล้วเราไม่ต้องไปขายเม็ดดิบ นะ ทำเครื่องเล็กๆหรือซื้อเครื่องเล็กๆแค่ผ่า2 หัวเนี่ย modify นิดหน่อยเครื่อง 7-8 หมื่นบาท นะ เราก็สามารถที่จะทำงานของเราได้แล้วเดือน3 ตัน4 ตันง่ายๆชิวๆไม่ต้องทำหนัก ปีละหนึ่งมาปลูก1 ปีเก็บผลผลิต1 ครั้งแต่เราแปรรูปได้12 เดือนเฉลี่ยขายไปไม่ต้องทำทีเดียวหมด เพราะว่าเม็ดดิบเราสต็อกได้เป็นปีขอให้เราเก็บ ไว้ใน สถานที่มันระบายอากาศได้เช่นกระสอบป่านหรืออะไรต่างๆนี่นะ แล้วก็ เราตากแห้ง3 แดดเนี่ยมันเก็บได้แน่ๆอยู่แล้วไม่เสียหาย ทำให้หมดขายให้หมดภายใน1 ปีเดี๋ยวการขายก็ง่ายคุณจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์หรือแหล่งท่องเที่ยวต่างคนกิน M23 ผมบอกเลยว่า คนจะเปลี่ยนใจไม่ไปกินในพันธุ์ศรีสะเกษมาบุญครอง มันต่างกันเยอะความอร่อยว่ากินแล้วแบบมันวางไม่ลงหยุดไม่ได้ มีเพื่อนซื้อไปครึ่งกิโล กินแป๊บเดียวมันหมดครึ่งกิโลคนเดียวบอกเฮ้ยกินนั่งจิบเบียร์ไปกินไปเพราะว่ามันอร่อยโคตรๆนะ โอเคก็ฝาก ให้พิจารณาดูเรื่องหิมพานต์ M23 ไว้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ใครถ้าสนใจอยากจะปลูก ก็ลองได้เลยนะฮะ
แล้วมันโตอยู่ต้นเดียวป่ะครับ
โตทุกต้น
พาดูต้นอื่นได้ไหม
ทีนี้ดูเนี่ย8 เดือนเนี่ย มันก็โตนะมันดูต้นนี้เนี่ยเราปลูกระยะ5 เมตร นี่ปลูกมาเดี๋ยวมันก็กำลังจะแตกดอกออกมาเพราะว่าพอใบอ่อนเสร็จตัวนี้มันจะแตกดอกตามเลย นะเห็นไหม8 เดือนมันสูงได้แค่นี้เอง <laughs> เป็นเราเคยปลูก ต้นไม้อะไรที่มันปลูกจากต้นนิดเดียวอะแล้ว 7-8 เดือนมันโตได้เท่านี้ นี่คือหิมพานต์พืชมหัศจรรย์ โตเร็วมากโตเร็วจนน่ากลัวโตว่า โคนมันยังไม่ใหญ่ แต่ทรงพุ่มมันใหญ่แล้วใบมันหนา นะ พอใบใหญ่ใบหนามันหนักถ้ามันโดนหน้าฝนเนี่ย ลมแรงแล้วน้ำที่มันเกาะวันนี้น้ำหนักมันมหาศาลเลย ที่จะทำให้ต้นมันล้ม มาดูนี่ก็อีกต้นหนึ่ง มีตลอดนะครับ คือเขาได้น้ำดีปุ๋ยดีสังเกตเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเขาจะมีดอกนะอันนี้เริ่ม แตกดอกแล้วแตกดอกแล้วเนี่ยเห็นไหมแตกดอกแตกทุกยอดมันเป็นดอกหมดทุกยอดนะ แต่จริงๆปีนี้เราก็ยังไม่หวังไม่อยากให้มันคงจะแต่งทรงเพิ่ม แต่งทรงพุ่มเพื่อให้ ลำ ต้นต้นใหญ่ รากเขาใหญ่เพื่อยึดลำต้นได้แข็งแรงกว่า เราค่อยเอาผลผลิต ตอนนี้ขอผลผลิตจากมะกอก่อนเป็นพืชพี่เลี้ยงไปนะ <coughs> มีหมดต้นโตหมดนะครับไม่ใช่ไม่โตเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย อันนี้ไม่ได้ตั้งใจดูแลมันแต่มัน กินปุ๋ยของมะละกอ เวลาฉีดยามะละกอต่างๆเนี่ยมันก็โดนเพราะเราใช้โดรนฉีดมันจะ ได้หมด ทุกส่วนยังไงมันก็โดนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยาต่างๆ
ต้นนี้ติดลูกไหมครับ
ติดครับ เอาเห็นว่าเนี้ยออกใหม่ใช่ไหมออกใหม่ออกใหม่ออกใหม่ไม่กี่วันมันจะนี่ อันนี้ออกก่อนเห็นไหม เนี่ยติดลูกติดเยอะด้วยติดเยอะมันเพราะอะไร เราฉีดดูแลเรื่องเพี้ยไฟไรแดง มีอาหารทั้งใบมีอะไรพร้อมเสร็จมีปุ๋ยทั้งดินเนี่ยดูสิ ออกหมด <laughs> หนึ่งช่อหนึ่งยอดเนี่ยเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 8 พวง ขอพวงละ5 ลูกเอาไม่เอาเยอะไม่เอาถึง10 ลูกอ่ะมันก็คือ40 ลูกแล้ว ถ้ามันมี200 ยอดในปีที่4ที่5อย่างที่บอกอ่ะ40 ลูกมี200ก็ 8,000 เมตร
ต้นนี้สูงท่วมหัวเลยครับ
นี่นะ สูง160 เซนติเมตรก็เนี่ยมันสูง160นิดๆแล้วทรงพุ่มเนี่ยเห็นไหมมันจะใหญ่ มันโตเร็วอ่ะเป็นพืชที่โตเร็วมากๆมือมหัศจรรย์เนี่ย
ถ้าอยู่โล่งๆเร็วกว่านี้
เร็วกว่าอันนี้คือส่วนหนึ่งเขาจะไม่ได้แดด นะแล้วช่วงแรกใน4 เดือนแรกที่เราปลูกเนี่ย มันจะมีตะไคร้นะยังมีซากที่เราทำไป ตะไคร้เพิ่งจะทำหมดไปได้2 เดือน ตะไคร้ก็จะแย่งปุ๋ยแล้วก็ตะไคร้ที่โตใบจะคลุมยอดหิมพานต์ด้วย ก็ทำให้โตช้า อันนี้นี่ขนาดโตช้าพอเปิดออกมานะมันก็สูงปึ๊ดขึ้นมาแล้ว ต่อไปเราคงต้องตัดแต่งคลุมทรงพุ่ม
แต่งยังไงครับเด็ดให้ดูได้ไหม
ได้เนี่ย
เสียดายหรือเปล่าครับ
ยอดนี้ตัดเลย ยอดนี้ตัดเลยเนี่ย มันเหนียว
โหเด็ดไม่เสียดายยอดเลย
ไม่ เรายังไม่ต้องการให้ใหญ่ <laughs> เราต้องการเอาไว้เอาใจต้องกรรไกรใช้กรรไกรตัดเนี่ย แต่งออกหมดเลยพวกกิ่งพวกนี้ เราจะเอากิ่งที่เราจะสร้างเป็นแพทเทิร์นของมันนะ เป็นทรงกระทะคว่ำ ต่อไปเราจะสร้างทรงแบบนี้ ทรงกระทะคว่ำเนี่ยจะได้ยอดที่มากมายมหาศาลเยอะมาก <laughs> ยอดจะเยอะมาก อย่างที่บอกว่า ในปีที่4ที่5เนี่ย เราขอแค่200ยอดพอที่ให้ผลผลิต นี่ไม่ต้องเสียดายโตเร็วเราตัดปุ๊บมันก็แตกใหม่ไม่มีตาย จะตัด
แล้วตัดยอดกระโดงไปแบบนี้ ยอดนี้มันจะใหญ่ขึ้นมาไหมครับ
ใหญ่ มันใหญ่ทดแทนขึ้นไปเลย แล้วก็ตัดอยากได้ จริงๆเราตัดแค่นี้พอตัดแล้วเลี้ยงไอ้พวกนี้เป็นทรงวะเป็นทรงเพื่อเราจะสร้างทรงกระทะคว่ำ นะข้างล่างเนี่ย เราอาจจะ
นี่ยอดหนึ่งชุด
หนึ่งครั้งที่มันแตกออกมามัน1 ฟุต <laughs> มันโตเร็วขนาดนี้เห็นไหมแล้วข้างล่างเนี่ยเราจะเลี้ยงข้างล่าง นะต่อไปเลี้ยงทรงข้างล่างให้มันออกให้ยาวมา ให้ยาวมา มันก็คือทรงกระทะคว่ำเราต้องใช้ไหมข้างล่างยาวข้างบนนี่สั้น พอปีแต่งครั้งมันจะออกยอดใหม่ มะม่วงหรือไม้ผลก็แล้วแต่เนี่ยจะออก ผลผลิตที่ยอดใหม่เท่านั้นนี่เห็นไหม ยอดอย่างนี้เดี๋ยวไม่กี่วันก็แตกตาแล้วแตกตาดอกแล้วนะแตกตาดอกแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องการตัดแต่ง โอเค ไว้พบกันคลิปหน้าตอนที่มันออกลูกเยอะๆ โอเคครับขอบคุณ